ลุสลาน่ายี่ตีได้ไหมตั้งแขนครับ เด้งครับจอมยุทธเหยิน โต้ทุกเม็ดครับลุสลาน่า
วัดกันที่ความแข็งแกร่งเลยครับคู่นี้ ยกแรกนี้ถือว่าโอ้โหแรงหนักพอๆอาศัยลูกแข็งแกร่งความแข็งแกร่งเลยครับจอมยุทธเหยิน
ครับลุสลาน่าครับโอ้ยหักศอกขวาทีเดียวครับ
อ้า วโอ้ โหเลือดนี้เลยไปถึงใบหน้าของลุสลาน่าเลยครับ ดูครับว่าจะต่อยังไงครับจอมยุทธเหยินครับ มีตำหนิซะแล้ว แต่ยังไงก็ต้องอยู่กับเกมครับโอ้โหศอกกลับไปแล้วครับลุสลาน่า
โอ้โห มาเลยครับ โอ้โหกำลังสนุกเสียดายครับไปพลาดครับโดนศอก
ก็พยายามปล้ำวงใน
สนามดูอีกทีครับไหวหรือเปล่าครับ
โอ้โหเชื่อว่าสมาธิตอนนี้
แสบตาโอ้ยดูแล้วอันตรายครับดูแล้วอันตรายครับ
ไม่มีเลยนะครับ เรียบร้อยครับ
ไม่ไหวครับแพทย์สนามสายหน้าแล้วครับจบเลยครับ โอ้โหนี่ครับเห็นหน้าตาสวยๆ
แตกยังไงครับ โอ้โหแบบนี้ครับฟันเชเข้าไป มันก็แตกสิครับแบบนี้ เลือดนี่ไหลมาเป็นทางเลยครับ จอมยุทธเหยินนี่รู้เลยละครับ ฟันเฉือนๆครับ ปักเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอ้เป็นศอกที่ฝึกเลยครับ ไม่ได้ว่าเหวี่ยงมามั่วๆครับนี่ศอกกลับไม่โดนนะครับ โดนซ้ายลำตัวนี่มีกัดฟันกรอดๆเหมือนกันครับแต่ว่านี่ครับท้ายสุดแพทย์สนามไม่อนุญาตให้ชกต่อนะครับครับ ลุสลาน่าวีเนฟสกาครับเอาชนะเทคนิค Knockout จอมยุทธเหยินลูกหนองผำไปได้ในยกที่2